ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตลาดนัดสังกะสีแล้วนะคะตลาดนัดตลาดนัดสังกะสีที่ตั้งอยู่ที่ตำบลแพรกษานะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาใกล้จะหกโมงแล้วนะคะบริเวณรอบรอบข้างก็จะมีสวนน้ำด้วยนะคะทุกคน อยากคนดูนะว่าอ่า คนจะเยอะแค่ไหนดูรถ ดูรถจอดเนาะตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะทุกคนจะเป็นทางเข้านะคะ สถานที่ก็จะกว้างนะคะทุกคนกว้างกว้างมาก คำนวณไม่ถูกเลยว่ากี่ไร่ดูดูนะคะทุกคนวันนี้จะมีที่จอดรถไหมเนาะเราดูนะคะค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงตลาดสังกะสีแล้วนะคะ
รู้อะไรแม่งคนมีแถว
โอ้ดูทุกคนหาที่จอดรถยากมากเลยนะคะดูดูดู ทางกระโดดรถต้องเร็วๆเลยนะทุกคนนะ นะคะ มาดูกันดูนะคะ
กิน
คนเยอะมากโชเฟอร์ก็หิวนะคะมีทุกอย่างนะคะทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่ตลาดสังกะสีนะคะ
ใครอยากไปดูนะก็ไปดู
เออใครอยากดูอะไรมาเลยนะคะทุกคน
กินกันปะ
เออไปมาดูกับข้าวนี่ไก่ย่างนะคะกินอะไรปะ หิว ค่ะมาดูนะคะทุกคนมีทุกอย่างนะคะตลาดที่นี่นะคะอยู่ตำบลแพรกษานะคะอำเภอบางพลีนะคะทุกคนเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากนะคะ มีมีทุกอย่างค่ะทุกคน เออไปโชเฟอร์หิวนะคะทุกคน โชเฟอร์หิว ดูนะคะ มีทุกอย่างนะคะทุกคน มาเธอจะเอาอะไรอ่ะ
นี่เป็นโซนของ
เหรอ ดูนะคะนี่ก็จะเป็นโซนเครื่องน้ำมันนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นของเก่านะคะที่เขามาขายนะในราคาถูกนะทุกคน คนเยอะมากนะคะดูทุกคนดู หลายปีแล้วนะคะที่ที่มาที่นี่ตลาดสังกะสีคนจะเยอะมากนะคะทุกคน ดูนะคะ อ่า ดูนะคะเธอจะเอาอะไรปะอะไรไส้กรอกท้องเสียนะ หากินลูกชิ้นปะ เออเออ ดูนะคะ ดูนะคะเป็นของเก่า ใครที่สะสมของเก่าก็มาดูนะคะรองเท้าสวยๆนะทุกคน
เคยมีคนทำค้นหาสมบัติที่นี่นะเจอด้วย
เนาะ ดูนะคะทุกคนของเก่าๆนะคะถ้าใครที่แบบสะสมของเก่านะคะทุกคนเยอะนะคะคนเยอะมากนะทุกคนน่าเที่ยวนะคะสนใจก็มาเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะคะเออปลาหมึกก็กินอ่ะโอเคโอเค ตอนนี้คนขับรถเราหิวนะคะเอาอะไรคะ ไม้เท่าไหร่ครับ
ไอ้สิบไม้เมื่อกี้เนี่ยเอา
เราไม่เอาเรายังไม่หิวปลาหมึกย่างนะดูนะคะทุกคนตลาดคนเยอะมากนะคะทุกคน ใครสนใจก็มามาเที่ยวได้นะคะมาซื้อของมาช็อปได้นะคะทุกคนมีทุกอย่างนะคะจะมีทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่วันธรรมดาไม่แน่ใจนะคะทุกคนคนจะเยอะมากนะคะ ตลาดนัดก็จะมีทุกอย่างนะมันจะมีโซนไออาหารนะคะทุกคนแล้วก็จะมีโซนเสื้อผ้า มีทั้งชุดนอนชุดเด็กมือหนึ่งมือสองมีหมดเลยนะทุกคน ดูนะคะทุกคนถ้าสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ